7 เรื่องไม่ลับเกี่ยวกับยาต้านไวรัส HIV ฟังโปรบีเลยค่ะ อย่างแรกก็คือยาต้านเนี่ยช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสในตัวเราค่ะ คือผู้ที่รับเชื้อไวรัส HIV เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ เชื้อไวรัสเนี่ยมันจะก๊อปปี้ตัวเองนะคะ แตกตัวแพร่กระจายเนี่ยเร็วมากเลย แต่ถ้าเกิดเราทานยาต้านนี้ค่ะ มันสามารถที่จะลดการเพิ่มปริมาณได้ จนกระทั่งเหลือน้อยมากๆนะคะ จนเขาเรียกว่า undetectable level เรื่องไม่ลับที่ 2 ก็คือว่ายาต้านไวรัสเนี่ยนะคะ เป็นการช่วยรักษา CD4 ของเราไว้ค่ะ CD4 เป็นชื่อของภูมิต้านทานของเราค่ะ ที่เชื้อไวรัส HIV เนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะมาทำลายตัวนี้ก่อนเลย ที่บอกว่าเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องก็คือเป็นเพราะว่า HIV เนี่ยจะเข้ามาทำลายจน CD4 ของเราเนี่ยน้อยลงน้อยลงน้อยลง จนกระทั่งเราอ่อนแอนะคะ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บข้างนอกไม่ได้ นั่นคือภูมิคุ้มกันบกพร่อง แต่ถ้าเราทานยาต้านไวรัสเร็ว เราก็จะควบคุมไวรัสไว้ได้ ไวรัสก็จะไม่มีจำนวนมาก แล้วก็จะไม่มาทำลาย CD4 ของเรา ยิ่งรับเร็วยิ่งดี เรื่องที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราทานสม่ำเสมอเนี่ย มันจะลดความเสี่ยงการเกิดโรคฉวยโอกาส ถ้าเกิดว่า CD4 ของเราเนี่ยถ้ามันต่ำลงนะคะ เราก็จะหายใจเอาเชื้อโรคเข้าไปก็จะติดวัณโรคปอดได้นะคะ หรือเราก็จะมีเชื้อราเข้าไปเวลาที่เราทานอาหารเราก็จะติดเชื้อราได้ ก็จะมีฝ้าที่ลิ้น มีแผลที่ปากนะคะ เชื้อราขึ้นสมองอะไรแบบนี้ คือโรคต่างๆเหล่านี้ที่ปกติคนปกติเขาไม่เป็นกันนะคะ เราก็จะเกิดขึ้นได้ถ้า CD4 เราต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทานยาต้านสม่ำเสมอ ตรงเวลาเนี่ยเราจะไม่มีโรคเหล่านี้ เราจะแข็งแรงเป็นปกติ แล้วก็ต้านโรคต่างๆได้ง่ายนะคะ เรื่องที่ 4 ก็คือถ้าเกิดเราทานยาต้านไวรัสสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพราะว่าถ้าเราแข็งแรงเราก็สามารถที่จะมีครอบครัวได้นะคะ มีลูกได้ด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายนะคะ ทานอาหารไปท่องเที่ยวไปทำงานได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยอย่างมีความสุขได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณมีเชื้อไวรัส HIV อยู่ในตัว แต่ถ้าเกิดคุณทานยาต้านสม่ำเสมอนะคะ จนไวรัสโหลดอยู่ที่ undetectable อย่างที่บอกคุณภาพชีวิตของคุณก็จะเหมือนคนปกติ สุขภาพแข็งแรงยืนยาวเป็นปกติค่ะยาต้านไวรัสเนี่ยก็คือจะช่วยเราให้ไม่แพร่เชื้อไปให้ผู้อื่น อันนี้เนี่ยก็คือเราก็จะได้ไม่แพร่เชื้อให้กับคนที่เรารัก ไม่แพร่เชื้อให้กับคู่รักของเรานะคะ เรามีครอบครัวได้ เรามีคนรักได้ เรามีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ ถ้าเราคุมไวรัสไว้ได้ต่ำในระดับ undetectable เนี่ยเขาบอกว่าเราจะไม่ส่งผ่านไวรัสนั้นเนี่ยไปให้คนที่เรารักเลยนะคะ แต่คราวนี้มีลืมค่ะ มีลืม การทานยาทุกวันสม่ำเสมอบางทีมันพลาดมันลืมได้นะคะ เขาบอกว่ามันมีสาเหตุสารพัดเลยเรื่องจะลืม มีทั้งแบบบางทีขาดยาไป เพราะว่าไปแบ่งยาให้เพื่อนบ้างนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกคิดว่าเอ้ยยานี้คงไม่ได้ผลหรอกเลิกกินดีกว่า หรือบางคนเนี่ยไปที่คลินิกคลินิกก็บอกว่ายาหมดพอดี ก็เลยขาดยา เขาบอกว่าถ้าลืมทานยาบ่อยๆเนี่ยนะคะ ไวรัสนั้นมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้ ถ้าเกิดเราทานบ้างไม่ทานบ้าง ทานบ้างไม่ทานบ้างเนี่ยก็จะเกิดการดื้อยาได้ด้วย คราวนี้พอเปลี่ยนยาเขาบอกว่ายาเนี่ยมันจะแพงขึ้นค่ะ แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะแพ้ยาใหม่นั้นได้สูงอีกด้วย ข้อ 7 เขาบอกว่ายิ่งเริ่มเร็วเนี่ยยิ่งดี เขาบอกว่าการเริ่มรับยาต้านหลังจากทราบผลเลือดทันทีเนี่ยจะช่วยรักษา CD4 ของเราไว้ให้สูงอย่างนั้นยาวนาน ซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพ ถ้าคุณสนใจนะคะ อยากปรึกษาบีเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อ HIV หรือเรื่องการทานยาต้าน มีการแพ้ หรือว่าทานยาต้านมาตั้งนานแล้วนะ CD4 ก็ยังต่ำอยู่อยากเพิ่ม CD4 นะคะ แอด Line ID @gelhappy หรือสแกน QR code ด้านล่างนี้นะคะ มาคุยกับบีได้เลยค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีนะคะ แล้วก็ Subscribe YouTube แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย